ไงวันนี้
ครับรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับที่เชิญพวกเรามาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ
ใช่ครับก็เรียกว่าหลังโควิดเนาะหลังโควิดน่าจะแบบว่าได้ออกไปทำกิจกรรมจริง ๆ กันมากขึ้นแล้ว
ต้อง
ครับผมจริงๆพวกเราก็น่าจะรอโอกาสพวกนี้มานานแล้วเพราะว่าเนื่องจากแบบ2 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับก็หวังว่าปีนี้เราจะได้ทำกิจกรรมกันจริงๆสักทีครับ
ใช่ครับ คุณออฟเหรอครับไอ้คุณกันเหรอครับ
ใช่ครับพี่ดีใจมากๆครับที่ปีนี้เราได้แบบว่าลงพื้นที่แล้วก็ได้ไปเจอน้องจริงๆเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คืออยากจะไปมากๆ
แต่ไม่ได้ออกไป
สถานการณ์โควิดเราไม่ได้ไปนะครับปีนี้คือเต็มที่แน่ๆครับแล้วก็จะเอาความสุขนะครับแล้วก็อะไรที่เรามีเนี่ยเอาไปมอบน้องๆครับ
ยอดเยี่ยมน้องจูงดังครับผม
ครับผมพวกสองคนก็มาปีแรกนะครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาทำบุญด้วยกันนะครับ
ครับผมก็ปีแรกเหมือนกันนะครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมทำบุญกับทุกคนนะครับผมแล้วก็รอพี่ๆรับน้องอยู่ครับ
ไม่ต้องรอ
เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนี่
ครับผมก็โครงการคนหล่อทำดีนะฮะความจริงแล้วก็อยู่โยงยาวนานมาปีที่ 16 แล้วเพราะว่าเป็นโครงการที่ประโยชน์จริงๆทุกโครงการทุกภารกิจที่คนหล่อเนี่ยได้ไปลงพื้นที่เนี่ยก็เรียกว่าได้ feedback กลับมาที่ค่อนข้างดีว่าทุกที่ที่ได้ไปก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมีการช่วยเหลืออย่างดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยู่คงจะมีไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะแบบสุดสัปดาห์มีเท่าไหร่ก็คนหล่อขอทำดีก็มีเท่านั้นแหละครับผม
ครับ
อ่ะพี่เป็นเป็นตัวแทนขอบคุณแฟนๆและการที่มาร่วมบริจาค
พวกเรานะครับก็จะ support นะครับสุดสัปดาห์แล้วก็การทำความดีแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับของพวกเราทุกๆคนเลยนะครับที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้แล้วก็ช่วยกันบริจาคเงินได้มาเท่าไหร่
200,000 กว่าบาทซื้อเสื้อ
ใช่ครับกับการซื้อเสื้อนะครับก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขกลับไปด้วย
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนี้นะคะขอบคุณนะคะ 1 2 3